เก็บของเสร็จตั้งแต่เจ็ดโมง อยากกลับบ้าน นี่สิบโมงกว่าแล้ว พ่อยังไม่มารับเลย ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บพ่อก็พาแม่มาซูเปอร์มาร์เก็ตเลย สภาพบ้าน พ่อก็จะทำมิโตะซอสกับเพนเน่ เรียบร้อยแล้ว น้ำยาขนมจีนตีนไก่ที่ Maebakryo อยากจะกินที่สุด โชคดีพ่อมาร์คพาไปซูเปอร์เห็นตีนไก่รีบซื้อเลยทุกท่าน ที่สุด ไปกินสมใจอยาก คือจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะนรกนะ ที่มาเป็นช่วงเนี้ย ในที่สุดก็ได้กลับมานอนบ้านนะทุกท่าน คิดถึงบ้านมาก
แม่บอยมาเย
เก็บของเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นมาก คนอื่นเขายังนอนอยู่ แม่เก็บของเสร็จเรียบร้อย รอพ่อมารับตอนสิบโมง เก็บของเสร็จตั้งแต่เจ็ดโมง อยากกลับบ้าน นี่สิบโมงกว่าแล้ว พ่อยังไม่มารับเลย นอนรอพ่อมาร์ค พ่อมาร์คก็ไปจัดการเรื่องค่าใช้จ่าย จะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีในโรงพยาบาลก็นี่แหละค่ะ
一週間。
<coughs> สภาพแม่ ออกจากโรงพยาบาล เพิ่งได้สัมผัสอากาศจริงๆ เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาล เราไม่รู้เลยว่าอากาศภายนอกเป็นยังไงทุกท่าน หนาวมากเลยออกมา อุ้มหมอน แม่ยังไออยู่เลยทุกท่าน แล้วก็ไม่ได้ยาด้วยนะ หมอไม่ได้จ่ายยาให้ด้วยนะ ได้ออกมาเห็นโลกภายนอกเรารู้สึกตื่นเต้น
ソファーの下、ベッドの下も入り込んでいきます。そしてにかいを掃除していて階段があって、あ、落ちる。機能を利用したらきゅうじゅうさんパーセントものゴミの除去率。
おじさんきれい。
よかったね。
よかった。ありがとうね、パパ。ごめんね、じゅうごまんを。
全然大丈夫ですけど。
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บพ่อก็พาแม่มาซูเปอร์มาร์เก็ตเลย โอเคส้มโอลูกใหญ่มากทุกท่าน เฮ้แอปเปิลลูกใหญ่มาก
はい、リンゴ。
ลูกละหกร้อยแปดสิบว้า
でかいよね。
เท่าหัวพ่อมาร์กเลย เฮ้ผลไม้ที่เอาบะก็เยอะนะคะ พาพายะอิกุระ
よんひゃく
ลูกละห้าร้อย
ごひゃくえん。
ไม่รู้ว่าที่บ้านยังเหลืออยู่ไหมคุณมาโถวะ
トマト、ちっちゃいのあるよ。
คิวดีวะ
きゅうりにほんある。
อ๋อ半額
でも高い。さんぜんえんだよ。
แม่ไม่สบายเกือบเดือนแล้วเนาะพ่อก็เป็นพ่อบ้านเต็มตัวแล้วช้อปปิ้งเอง
帰りなさい。
なんで裸足なんだよ。
え？
汚いよ。
なんで汚いの？สภาพบ้าน สภาพบ้าน สภาพบ้านดูไม่ได้เลยทุกท่าน พ่อบอกว่าพ่อเก็บของอะไรทุกอย่างเรียบร้อย ดู สภาพเตรียมของให้พ่อมาร์คจะทำเพนเน่ เดี๋ยวจังอยากกินมิโตซอสกับเพนเน่
え、どういうこと？
เดี๋ยวให้พ่อมาร์คทำแม่ก็จะไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาเอาเทสไลชินได้เนาะ
もう一回食べて。
มีพ่อบ้านสบาย ไม่สบายก็มีพ่อบ้านดูแล โชคดี ที่มาเป็นตอนนี้ พ่อก็จะทำมิโตซอสกับเพนเน่ เดี๋ยวแม่ก็จะไปอาบน้ำก่อน แม่อาบน้ำเสร็จแล้วพ่อก็ทำมิโตซอสเรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก แต่ว่าแม่อยากกินในสิ่งที่แม่อยากกิน ต้มเพนเน่อยู่ มาดูว่าเมนูที่แม่อยากกินที่สุดหลังจากที่แม่ออกจากโรงพยาบาลคืออะไร ให้ทาย
箸で食べんの？
箸じゃないで。
違うだろ。ちょっと自分で考えてやってみ。
スプーンがいい人。
俺フォーク。
オッケー。
俺フォーク派。
僕スプーン派。ママスプーン？
とちゃんこれ。
俺ちゃん。
とちゃん。
はい、
おばあちゃんご飯。
こればあちゃん。
おばあちゃんご飯。
ごめん、お父さん起きない。おばあちゃん起きないわ。
母さん、ご飯作った。
お腹空いてないからおばあちゃんいらないだって。
母さんもうよそっちゃったから食べて。よそっちゃった。いや、もうダメになっちゃうから食べて。
นี่เพนเน่พ่อมาร์กน่ากินไหมคะ早く食べて。パパ早いよ。千鳥お風呂入るの？
何言ってんの？お父さん遅いよ。たださ、お父さんさ、これか、あれどっちか食べないと。
これ食べる。
これおばあちゃんの？
これかでしょ。
違う。
これかな。
これとこれ両方食べないと。
うん、遊園地安いな。
おいしい。
前もやったことあるよ、一回。
いや、でも、いや、できませんって言って断ったんだろ。
うん。で、牛乳にしてもらった。
にはい。
え
にはい。
え、本当本当やば。本当。คุณย่าไม่กินพอมากินแทน
水じゃない？つ、津波じゃない？あの、富士山じゃない？
さんがつだよ。み、なんかみんな花だけど。
富士山だと。入った入った入った。商品持ってきました。さあ、はい、お腹を入れてください。
เรียบร้อยแล้ว น้ำยาขนมจีนตีนไก่ที่แม่บักเดียวอยากจะกินที่สุด โชคดีพ่อมาร์คพาไปซูเปอร์เห็นตีนไก่รีบซื้อเลยทุกท่าน แต่ว่าทำไม่เยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่บักเดียวก็ยังคือรสชาติยังไม่รู้แบบ ยังไม่รู้อร่อยอะ
まだ
แต่ว่าอยากจะทำกินให้มันหายอยาก อยู่โรงพยาบาลแปดวันกินแต่ของจืดๆทุกท่าน อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะกินมากๆเลยค่ะ นี่ ขนมจีนตีนไก่
新しい景品。これ絶対つかめない。
ได้กินแล้ว
チャレンジややりな。
น้ำยาตีนไก่กับหมี่ไวๆ
これで今日の景品は終わり。
にかいやるぞ。
さて次のゲームに挑戦する
กินตอนสามทุ่มกำลังอ้วนเลยทีเนี้ย อืม
これ見てて。
ที่สุด
見てて、早いから。
ได้กินสมใจอยาก
見てて。いくよ。クソ早いから。
อืม อืม สดน้ำร้อนๆ มันแบบลื่นคอมาก อืม
あ、
ในที่สุดก็ได้กลับมานอนบ้านนะทุกท่าน คิดถึงบ้านมาก คืออยู่โรงพยาบาลน่ะแปดวัน แต่ว่าป่วยนี่คือเกือบ เกือบสามอาทิตย์ คือที่รักษาตัวที่บ้านน่ะประมาณเกือบสองอาทิตย์ ก็ไม่ถึงหรอกประมาณสิบสองวันที่แบบว่าไปหาหมอ แล้วก็ได้ยามากินแล้วก็มารักษาตัวที่บ้านจนกระทั่งมันแบบไม่ไหวจริงๆ มันเจ็บจนเดินไม่ได้ทุกท่านก็เลยต้องไปหาหมอ ก็ไปหาหมอก็ได้อยู่โรงพยาบาลแปดวัน จริงๆแล้วคุณหมออยากจะให้อยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง พ่อมาร์คก็อยากจะให้อยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่า อ่า มันไม่ไหวจริงๆ มัน มันแทบจะแบบไม่ได้พักถ้าเกิดว่าวันไหนที่หมอไม่ให้ยา คือเขาจะมีช่วงที่แบบให้ยาแล้วก็งดยาเพื่อที่จะดูว่าเออร่างกายเรามันตอบสนองยังไงอะไรเงี้ย ก็ วันไหนที่ไม่ได้ยาเนี่ยคือไม่ได้นอนเลยค่ะทุกท่านมันแบบ สารพัดสารเพโรงพยาบาลเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวให้ให้พูดได้เยอะกว่านี้ก่อนแล้วจะมา รีวิวเรื่องราวต่างๆในโรงพยาบาลแล้วก็ เรื่องราวต่างๆในการแบบไปหาหมอในญี่ปุ่นมันเข้าถึงยากจริงไหมอะไรเงี้ย โอ้ยแบบว่าอยากจะเล่ามาก นะแต่ตอนนี้คือได้กลับมาบ้านแล้วก็ได้กินอะไรที่เราอยากจะกินแล้วก็ ดีใจค่ะทุกท่าน แค่นี้ก็แฮปปี้แล้วแล้วก็ คุณหมอก็บอกว่าเอออยากจะให้อยู่ต่อแต่ว่าแม่เรียวก็ขอว่าเออถ้าเกิดว่ามันแบบสามารถกลับบ้านได้ก็ขอกลับบ้านได้ไหมอะไรเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าเออโอเคก็กลับบ้านได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรก็คือให้รีบมาหาหมอแล้วก็นัดดูอาการอีกทีวันที่ยี่สิบสี่ ก็จะไปแบบดูอาการอีกทีหนึ่ง ก็จะนัดเป็นระยะระยะจนกว่าจะหายเพราะว่า ล่าสุดที่คุณหมอเอ็กซเรย์ ปอดมันก็คือยังยังไม่หายดียังเป็นเยอะอยู่เพราะว่า มันเป็นทั้งสองข้างเลยค่ะทุกท่านแต่ว่าข้างที่เจ็บก็คือข้างนี้ คือจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะนรกนะ ที่มาเป็นช่วงเนี้ยจังหวะนรกยังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีนึง แต่ที่จังหวะดีๆก็คือเป็นจังหวะที่พ่อมาร์กอะไม่ได้ทำงานแล้ว แกก็เลยดูแลคุณย่าดูแลเลียวจางแทน Maebakryo ได้แล้วก็ดูแล Maebakryo คือดูแลกันทั้งสามคน หาข้าวหาน้ำให้กินทุกวันตื่นเช้ามาอะไรเงี้ย กินอะไรตอนเที่ยงกินอะไรตอนเย็นกินอะไรก็ดูแลลูกดูแลคุณย่า ไปนอนโรงพยาบาลก็ ไปเยี่ยมทุกวันที่เขาให้เยี่ยมเขาจะไม่ให้เยี่ยมวันหยุด วันธรรมดาเขาคือเขาเยี่ยมพอมาก็ไปทุกวัน ปั่นจักรยานไป จะเอาอะไรก็ หาให้หมดเลย ก็ดีใจมากๆนะคะ คือคนเรามันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่สำหรับพ่อมาร์กแล้วอะ คือ เป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกสำหรับ Maebakryo ดีมากๆนะคะ แล้วก็ต้อง <coughs> กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจเลยที่ส่งให้แม่บักเรียวนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ บางท่านก็อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณสำหรับความห่วงใยแล้วก็กำลังใจที่มีให้แม่บักเรียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้พูดได้ดีกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วจะมารีวิวเรื่องราวต่างๆในการเจ็บป่วยครั้งนี้ให้ฟังนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ โอยาซึมินาไซ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ กลับมาบ้านพ่อมาก็เนี่ยค่ะ เตรียมเครื่องฟอกอากาศ เตรียมแบบฮีตเตอร์ เอาผ้าห่มผ้าปูไปซักหมดเลยเรียบร้อย เตรียมตัวรับภรรยากลับบ้าน ยังต้องแยกห้องนอนอยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรายังจะมีเชื้ออยู่ไหม แล้วก็อาการไอของแม่เรียวก็คือยังไม่หาย เวลานอนก็คือยังไออยู่ ก็กลัวว่าพ่อมากับเรียวจังจะนอนไม่หลับก็เลยแยกห้องนอนกันดีกว่า